โอเค วันนี้ผมจะมารีวิวผลโมจิตื่นนะครับ และแบบรีวิวแบบตอนเปิดฮาคิและไม่เปิดฮาคินะครับ มาดู skill Z กัน skill Z ตอนไม่เปิดฮาคิ damage อยู่ที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบสอง อู้ แรงใช้ได้เลยนะเนี่ย แล้วถ้าแกถ้าถ้าเกิดมันเป็นแบบเปิดฮาคิล่ะจะ damage เท่าไหร่ สามพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด อืม แรงใช้ได้ ไปดูที่ skill X กัน skill X ใช้ได้ทั้งแบบบนฟ้าและบนดิน บนดิน damage ตอนไม่เปิดฮาคิอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ถือว่าแรงเอาเรื่อง ไปดูที่ skill C กันก่อน skill C ตอนยังไม่เปิดฮาคิ damage หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง ได้ หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง บวกกับ สามพันสี่ร้อยสอง นะครับ ก็ถือว่าแรงใช้ได้อยู่ ไปดู skill X ตอนอยู่บนฟ้ากันนะครับ skill X ตอนอยู่บนฟ้า damage อยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบหก แรงตอนอยู่บนกว่าพื้นนะครับ ไปเปิดฮาคิกัน ดู skill C ตอนตอนมันเปิดฮาคินะครับ มันจะแรงแค่ไหน แล้วก็ดูความสวยด้วย ตอนจับ หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง ตอนทุ่ม สามพันสี่ร้อยสาม damage เท่าเดิมเลยครับ damage ไม่เปลี่ยนแปลง แล้วถ้าเกิด skill X ตอนไม่เปิดฮาคิล่ะ damage อยู่ที่ สี่พันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ เราไปดูที่ skill V ตอนยังไม่เปิดฮาคิมันจะเป็นยังไง damage โอ้ยโอ้ย แรงมาก เฮ้ย เจ็ดพันเก้าสิบ นี่ยังไม่เปิดฮาคิใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย แรงเอาเรื่อง ไม่จับไปดู skill X อยู่บนฟ้าตอนเปิดฮาคิกันเถอะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบหก มันเท่าเดิมเลยนะเนี่ย มันเท่าเดิมเลย อ่ะ ไปดู skill F แล้วกัน skill F นี่มันสร้าง damage ได้แบบไม่จำกัดนะครับ ถ้าเกิดเราทำอย่างนี้ นี่มันก็จะลากติดตัวเราไปเลยอย่างนี้นะครับ อ่ะ ไปดู skill ไปดู skill V กันเถอะครับ โอ้ย มอนตัวนี้ อยากมีเรื่องเหรอ โอเคผมฆ่ามันตาย ไปดู skill V กันเถอะ skill V damage อุ้ย สวยมาก damage อยู่ที่ เจ็ดพันเก้าสิบ damage เท่าเดิมเลยครับ ไม่เปลี่ยนแปลงงั้นก็ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ไปเจอกันคลิปหน้าสำหรับ อี พี นี้สำหรับ อี พี นี้ก็จบประมาณนี้ครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บไป